สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นัดได้นำรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าชมนะครับเผื่อลูกค้าท่านใด ที่หารถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งรถปีใหม่ๆนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับด้านหน้านี้เลยนะครับคันนี้เป็นรถ Nissan Terra รุ่น สองจุดสาม วี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับรถใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับประกันศูนย์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับผมบอกไว้ได้เลยนะครับคุ้มจริงๆนะครับจากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับออกห้างมาถึง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ ท่านจะได้พบกับราคาโปรโมชั่นของทางโชว์รูมเรานะครับเป็นราคาพิเศษนะครับขายแบบถูกๆนะครับเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง สี่แสนสองหมื่น บาทเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับของเจ้าคันนี้นะครับเริ่มต้นดาวที่ศูนย์บาทนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีหรือดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นาน สี่ ปีนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับผ่อนสบาย แปดสิบสี่ เดือนไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้อยู่หรือหารุ่นนี้อยู่นะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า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  นะครับเบอร์ส่วนตัวผม ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก นะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับว่าออปชั่นของเจ้า Nissan Terra นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นัดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถเข้าใหม่มารีวิวให้คุณลูกค้าชมนะครับและก็พบกับผมได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ